ครับ <laughs> สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวท่อแรงดันนะครับ ท่อแรงดัน หน้าแปดนะครับ เผื่อพี่น้อง สนใจก็จะได้ทักไปที่ร้านนะครับว่า เพราะว่ามีหลายคอมเมนต์อยู่นะครับ ที่ทักมาถามเรื่องราคานะครับ อันนี้ก็ จะรีวิวให้เลยนะครับ กด stop เอาไป นี่นะครับเป็น ท่อแรงดันหน้าแปดนะครับ แล้วก็ความยาวตัวนี้ก็ประมาณ สี่เมตรนะครับ ตัวนี้เลสทั้งใบพัดแล้วก็ ตัวหอยโข่งตัวนี้นะครับ เป็นเลสนะครับ ชุดนี้ ก็ราคาก็อยู่ที่เราสั่งว่าเป็นเลสหรือเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมา ประมาณ เก้าพันกว่าบาทนะครับ แล้วก็รวมส่ง รวมส่งก็หมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วก็สายส่ง ผ้าใบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูผ้าใบด้วยนะครับ สายส่งตัวนั้นน่าจะ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ เม็ดละ แปดสิบบาทนะครับ เป็นผ้าใบเหมือนของผ้าใบสิบล้อนะครับ ตัวนี้ก็เป็น หัก เก้าสิบองศานะครับ แล้วก็มีหักมา ก็ ตรงอย่างนี้เลยนะครับ มันก็เกี่ยวกับราคาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็บูทนะครับ บนล่างนะครับ ตัวนี้ก็ลูกปืนตุ๊กตานะครับ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ให้เผื่อพี่น้อง อยากทราบราคาหรือขนาดนะครับ ความยาว ก็สั่งเอาได้นะครับ นี่นะครับ ท่อสูบน้ำนะครับนี่ เทอร์โบอู่ช่างนาเจริญนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ มาจากจังหวัดลพบุรีนะครับนี่ ตามนี้เลยนะครับ มอเล่ก็มีทำมาให้หกนิ้วแล้วก็ห้านิ้วนะครับ ให้เลือกนะครับ ข้อดีก็คือเราขนย้ายสะดวกนะครับ สามารถยกคนเดียวได้นะครับ น้ำหนักโดยประมาณนะครับไม่น่าถึงห้าสิบกิโลนะครับ ไม่น่าเกินนั่นนะครับ พอยกคนเดียวได้นะครับ นี่ก็มาวิทน้ำใส่ ใส่ข้าวนะครับ กำลังหว่านได้ อาทิตย์หนึ่งนะครับเริ่ม ขึ้นมาหน่อยๆแล้วนะครับ ให้ดูผ้าใบนะครับผ้าใบ อย่างดีเลยนะครับนี่ คล้ายๆผ้าใบรถสิบล้อนะครับที่เขาเอามาทำนี่ ก็ตัวนี้ก็ซื้อมา ประมาณยี่สิบเมตรนะครับ เหมือนกันเลยนะครับกับผ้าใบรถสิบล้อที่คลุมรถสิบล้อนะครับนี่ ไม่มีที่รั่วสักสักนิดเดียวเลยนะครับนี่ตะเข็บก็มีมาแบบนี้นะครับ นี่ก็เดี๋ยวค่อยมาดู อีกคลิปหลังนะครับคลิปนี้ก็รีวิวท่อ นะครับ ค่อยมาดูน้ำนะครับ คลิปหลังคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับ เผื่อพี่น้อง สนใจนะครับเพราะว่าบาง คำถามไม่ได้ตอบนะครับ ก็หมุนด้านที่ปกติเหมือนท่อพญานาคเรานะครับนี่ เราก็ตั้งรถไว้ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มาดันท่อเลย เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ